จังหวัดหนองคาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 28 ธันวาคม 2564 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณวัด ถนน และพนังริมแม่น้ำโขง ณ วัดหายโศก บ้านสังคม ตำบลสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วันที่ 28 ธันวาคม 2564 เวลา 9:39 น.ณ วัดหายโศก บ้านสังคม หมู่ 1 ตำบลสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้มอบหมายให้ นางสาวสิริมา วัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 28 ธันวาคม 2564 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริเวณวัด ถนน และพนังริมแม่น้ำโขง ที่จังหวัดหนองคาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคาย จัดให้มีขึ้น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้แสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 28 ธันวาคม 2564 โดยนางสาวสิริมา วัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธี ได้นำจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรม ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในแม่น้ำโขง ปลูกต้นไคร้น้ำ และพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ถนน พนังริมฝั่งแม่น้ำโขง บริเวณวัด หน้าวัด และในพระอุโบสถ มีจิตอาสาพระราชทาน ส่วนราชการ พนักงานลูกจ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน